สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราจะมาสอนเล่น GTA ฟรีในโทรศัพท์กันนะครับ อย่างแรกให้เข้า Play Store นะครับทุกคน เข้าแล้วกดการค้นหานะครับ แล้วกดพิมพ์ว่าC นะครับ H I K I I นะครับทุกคน กดค้นหา กดเข้าไปในแอปนะครับ กดติดตั้ง แล้วกดติดตั้งไปเลยนะครับ ทุกๆคน ระหว่างนี้เราก็รอก่อนนะครับ ทีนี้ก็รอติดตั้งแป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จหรือยังอ่ะ ยังไม่เสร็จน่าจะต้องรอก่อนแป๊บหนึ่ง เอาเสร็จแล้ว ทุกคนก็เข้าแอปเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้ ถ้าเข้าแล้วเราก็ให้กดสมัครก่อนนะครับ ให้เลือกว่าจะเข้าสู่ระบบอะไร ผมจะเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ กดยืนยัน กดเลือกบัญชีที่จะใช้นะครับ กดไปครับ ถ้าเป็นของทุกคนนะมันจะไม่มีเหรียญนะครับ แต่ของผมนะมีบัญชีแล้ว กดไปที่เหรียญฟรีนะครับ ถ้าต้องการเหรียญ แล้วทุกคนก็เลื่อนหาดูโฆษณานะครับ ของผมดูโฆษณาครบแล้วนะครับทุกคนโอเค ทีนี้เราก็รีบไปเข้าเกม GTA กันนะครับ กดไปที่ปุ่มค้นหา ผมจะเล่นภาคแซนนะครับ ก็พิมพ์ GTA San Andreas ภาคนี้ครับ ภาคในตำนาน เข้าเกมกันนะครับ กดปุ่มเล่น มันมีเล่นคนเดียวกับเล่นแบบหลายคน ผมจะเล่นคนเดียวนะครับ แตะเล่น ก็จะมีโฆษณาขึ้นอย่างนี้นะครับทุกคน เราก็รอแป๊บหนึ่งอันนี้เกี่ยวที่เน็ตด้วยนะครับ ถ้าเน็ตแรงจะเล่นได้ ถ้าเน็ตเบาเล่นไม่ได้ แล้วเราก็ต้องรอไอตัวนี้โหลดก่อนเพราะเราต่อคิว ถ้าโชคดีมีบัตรเร็วนะ คุณจะสามารถกดข้ามได้เลยนะครับทุกคน ก็รอแป๊บนึงนะครับ แต่มันน่าจะนานหน่อย 6 นาทีนะ นานมาก ระหว่างนี้เราก็จะไปหาอะไรทำนะครับทุกคน อ๋อ บัตรอันนี้ต้องเติมเงินกากบาท รอนานเกิน นานเกินไปอ่ะ ไม่อยากรอแล้ว เราก็ไปดู YouTube กันนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค แอปนี้แอปดีนะครับ แอปไม่หลุด ออกแอปไปกี่รอบแอปก็ไม่หลุดนะครับ แอปดี 100% ครับ ถึงแม้จะออกไป1ชั่วโมงก็เข้าได้เหมือนเดิม แอปดีนะครับเนี่ยแอปดีมากเลย แล้วก็ไปหาอะไรดูนะครับทุกคน คลิปอะไรเนี่ย ต่างชาติรีวิว Honda รีวิวคนอีก 11 คน คนเยอะนะเนี่ย ไหนดูหน่อยมีอะไรให้ดูบ้าง สอนเล่นภารกิจยากบรรลัย คลิปอะไรเนี่ย เดี๋ยวลองไปทำในเกมดูแล้วกัน เหลืออีก 9 คนนานจังเลย งั้นหาอะไรดูรอ มีคลิปอะไรสนุกอุ้ย iPad mini น่าดูจังเลยอ่ะ อุ้ย แกะกล่องรีวิวเลย ใช่ครับ เนี่ยครับคลิป ทดลองจุดไฟ โอ้โห iPad ไม่เป็นไรเลย เหลืออีก2คนนะครับ เราก็รออีก1นาที เข้าเกมนะครับ กดเข้าไป
ฉันพนันได้เลยว่าคุณไม่รู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของโทรศัพท์
ก็ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็เป็นเกมฟรี น่าจะมีโฆษณาแหละครับทุกคน แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ กดข้าม อันนี้ครับเข้าเกมแล้ว ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะครับ ทำตามคำแนะนำไป เนี่ยกำลังเข้าเกมอยู่เกมดีครับ นี่ครับเข้าเกมแล้ว เกมเล่นได้จริงนะครับทุกคน แอปเนี่ยครับเล่นเกมได้จริงแอปดีนะครับเนี่ยเข้าเกมมาแล้วเอาเพอกดข้าม ไม่เป็นไรครับ กดข้ามไปเลย เข้าเกมแล้วเราก็เลือกมั่วๆนะ อันนี้ก็รอเกมโหลดแป๊บนึง อันนี้ฉากหน้าเริ่มเกมนะครับ ของคนอื่นมันจะไปโผล่ที่กำแพงนะครับ แต่ของผมนะมาโผล่ที่บ้านเพราะผมเซฟเกมเอาไว้นะครับ มีภารกิจอะไรด้วย ก็แค่นี้แหละครับ เกมเล่นได้จริง
I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging.
Carl, hey, good to see you.
I can't believe she gone, man.